โอเคโอ้ยนี่โคตรเซียนในตำนาน
โคตรเซียนตำนานดูอย่างหน้าเลย
ท่านแบบโคตรเซียนในตำนานอย่างเงี้ยต้องเล่นพระมาไม่ต่ำกว่า40 ปี
โอ้
อ้าวจริงๆเนี่ยต้องเล่นพระมาไม่ต่ำกว่า40 ปีจริงๆใครที่ตามผมมาจาก YouTube นะครับก็ให้รู้ว่าผมไลฟ์ทุกวันเวลา 3 ทุ่มเข้ามาติดตามไลฟ์สดได้ ประคำพ่ออุตตมะมาแล้ว ยุคต้นทั้งหมด นี่ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะอันนี้เขาเรียกว่า
ยาเป็นคงยา
น้ำย่อย แต่ไอที่แบบว่าซื้อมาจริงๆอ่ะคือนี่ ผมจะบอกให้นะครับว่าหลวงพ่ออุตตมะนะเขาจะอยู่บ้านเดียว
ใช่
เขาจะอยู่กับคนที่อยากได้หลวงพ่อแล้วไปทำบุญ
ใช่
แล้วคนเหล่านี้จะไม่ค่อยขายจะอยู่บ้านเดียวเลย
ใช่
คนที่นับถือหลวงพ่ออุตตมะนะ
ครับ
จะเก็บหลวงพ่ออุตตมะแล้วไม่ขายจนวันหนึ่งอ่ะ ที่คนที่เขาทำบุญมาล้มหายตายจาก
อืม
ลูกมีถึงจะอยากขายเพราะไม่ได้กราบไหว้หลวงพ่อไปอยู่ด้วยแล้วไง
ใช่ครับพี่ ใช่
แอดมินดูใน inbox ดีครับว่ารูปเหรียญพ่ออินหัวใจอ่ะส่งมาหรือยังเนี่ยตอนเนี้ย มีลังคนที่เก็บพระอุตตมะเทมาเก็บพระอุตตมะเป็น10 ล้านอ่ะ
ใช่ครับ
จริงๆ
จริงเหรอ
ซื้อหลวงก็คือรวยเพราะหลวงพ่ออุตตมะ
อืม
แล้วก็เก็บวัตถุมงคลหลวงพ่ออุตตมะเป็น10 ล้านตอนเนี้ยเขาเฮ้ยดังแล้วมีกระแสแล้วลูกเขาออกมาให้
ใช่
นี่จริงๆฮะ
อ๋อ
เอาง่ายๆเนี่ยประคำเนี่ยเล่าเลยรถผมมีทุกคันห้องผมก็มี
ใช่
เพราะใครที่ชอบไปนอนโรงแรมจะ
ต้อง
ต้องใช้ประคำอุตตมะ
ใช่
มันเกิดจากไอ้เจ้าโก้ง
อืม
รู้จักใช่ไหม
โตมาโต
นะโก้งมันโป่งได้เมียโพลาม
ครับ
นี่แม่เจ้าปุ๊ก ไปเชียงราย ไปเชียงรายเสร็จก็ไปหาญาติ ก็เขาก็ให้ไปนอนโดนดึงขา
ฮะ
โดนดึงขาเลย โดนดึงขา
ดึงหลอก
ดึงแกล้งดึงขาเลยรู้เลยว่าโดนดึง
อืม
ก็ไม่รู้ทำยังไง หน้ารถมีประคำหลวงพ่ออุตตมะ
ใช่
ก็นะพ่อไอ้เจ้าปุ๊กแกก็เป็นอยู่กับแม่ก็ไปเอาประคำพุทธมะเข้ามาไหว้ในห้องเราไว้ใต้หมอน
ใช่
นอนไม่มีมากวนเลยเช้าขึ้นมาเล่าเจ้าของบ้านฟังเจ้าของว่า น้องชายเพิ่งจะเผาไปได้2 วัน
โอ้โห
ห้องที่ให้ไปนอนเป็นห้องน้องชาย
โอ้โห
ไอ้เจ้าเตือยแต่เตือยวัดเขานี่แน่นอน
อืม ใช่
นักเตะทีมบารมีหลวงปู่หลิว
ใช่ครับ
เจ้าเตือยวัดเขาไปงานประกวดพระเครื่องจังหวัดอยุธยา
ใช่
เมื่อประมาณ4 ปีนะ
4 ปีได้ครับพี่
4 ปี4 ปีไปนอนที่โรงแรมโรงแรมหนึ่ง
ครับ
บอกเลยว่าใครไม่เคยเห็นผีให้ถามมัน
เห็น
เป็นเงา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 เป็นตัวไม่ใช่เป็นเงาที่ฝานะเป็นมวลสารเลย
นะ อืม
เป็นมวลสารที่เป็นรูปผู้หญิงผมยาว
ดำ
ดำผมเขียนนี่ขนลุกเลย
ใช่
เนี่ยเจอในโรงแรม ใช่แล้วก็ยืนจ้องหน้า
อืม อยู่ตรง
ไอ้เจ้าเตื่อยดีมากนะยืนจ้องหน้าเมียมัน ให้ไอ้เจ้าเตื่อยไปเอาประคำมาแขวนตัวเองไม่ได้แขวนให้เมีย อันนี้ข่าวเล่าขำๆก็คือก็เอาประคำหลวงพ่ออุตมะในรถ
ใช่
ลงมา
ใช่
นะครับเข้ามาแขวนในคอแล้วก็นอนอยู่ในห้อง
ครับ
ก็ไม่มีมากวนอีกเลย
ใช่
เช้าขึ้นมาจึงมาบอกเมีย ว่าเกิดอะไรกันแล้วก็ลงมาถามที่เคาน์เตอร์ นี่แหละครับถึงบอกว่าประคำหลวงพ่ออุตมะเป็นประคำที่ถ้าใครต้องผ่านโค้งอันตรายขับที่อาถรรพ์กลางค่ำกลางคืนต้องไปนอนโรงแรมต่างๆค้างอะไรบ่อยให้ใช้สา
อืมของจริง
นะ นอนโรงแรมอะไรไม่แน่ใจครับที่มีผับอยู่ข้างล่างโดนผีหลอกทั้งคืนพูดแล้วขนลุกนั่นแหละครับ นี่นะผมจึงบอกว่าฉะนั้นเนี่ยปากคำนั้นคือสิ่งที่ กันผีได้จริง
อืม
พระญาณสังวรพระสังฆราชนะ
ใช่
เรียกสวดพิธีขาดหลวงพ่ออุตมะไม่ได้
ครับ
เรียกหลวงพ่ออุตมะว่าพระครูมงคลผีค้าม
ที่ ผีครับ
ผีค้ามคือผีกลัว เรียกหลวงพ่ออุตมะว่าพระครูมงคลผีค้าม และประคำหลวงพ่ออุตมะเนี่ย ถ้าใครมาราชบุรี ประตูอาวุโสผมชื่อพี่บุญถม
ครับ
ผมยังมีรูปถ่ายในโทรศัพท์เลยแต่ผมขี้เกียจหรือ ระเบิดหินไง
อืม
ราชบุรีจะมีระเบิดหิน
อืม
ระเบิดหินปุ๊บแล้วก็จะมีรถทุกกระบะที่บรรทุกวิ่งตามหินตามนั้นอ่ะเขาตักแมคโครตักเขา10 ล้อก็จะมีรถกระบะที่วิ่งมาด้วยตกจากหน้าผาที่ระเบิดหินน่ะ
อืม
สูงประมาณตึก6 ชั้นน่ะ
อืม
ไม่เป็นอะไรเลยหน้ารถแขวนประคำหลวงพ่ออุตมะ
ยอด
คือคำว่าศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องราคาผมต้องบอกแบบนี้ก่อน ถ้าใครไปดูอาจารย์ลีวัดลำทหาร
ครับ
อาจารย์ลีอ่ะจะแขวนประคำ
ใช่
รูปถ่ายอาจารย์ลีเขาจะเห็นคือประคำนั้นเป็นประคำหลวงพ่ออุตมะ
อืมคำพูด
และหลวงพ่อลีเนี่ยเรียนจากหลวงพ่ออุตมะคือ เวลาพ่อลีไปเสกที่ไหนแล้วแต่พ่อลีจะเข้าโบสถ์ก่อน
อืม
คือท่องอิติปิโส
ครับ
108จบคือเดินจนสมาธินิ่ง
ใช่
หลวงพ่ออุตมะเนี่ย เวลาท่านให้ประคำใครไม่ต้องเดินมารับนะนั่งอยู่เนี่ยท่านโยนไปเนี่ยเข้าคอทุกคนเลย
ปุ๊บเลยจริงโจรเงี้ยปุ๊บเงี้ย
โยนเข้าคอทุกคนเลย
พอเลย
เนี่ย ไม่เชื่อคุณลองไปถามนะโรงแรมอะไรใหญ่ๆในพัทยา ปิดโรงแรมเลยทำบุญแล้วไม่รู้ว่าโรงแรมเกิดอะไรขึ้นแล้วนิมนต์หลวงพ่ออุตมะไป หลวงพ่ออุตมะโยนประคำเข้าคอทุกคนเลย
ผมว่ามีพี่แน่นอนถ้าเจอ
นะอ้าวนี่เนี่ยคือเดิมๆเลยไหมครับเนี่ยมัดแบบเนี้ยเดิมๆเลย เนี่ยสายสิญจน์ยังมัดอยู่เลย ใครอยากได้ประคำงาก็คือเป็นทนสิทธิ์อย่างงาเนี่ยเป็นคชสารหมื่นปีช้างแมมมอธน่ะนี่เรื่องจริงนะมาจากไซบีเรียหรือมาจากทิเบตอ่ะ
นั่น
ทำไมหลวงพ่ออุตตมะจึงได้คิดเอาดิ
อืม
ทำไมหลวงพ่ออุตตมะจึงได้
อืมรู้สึกแกอยู่ใส่
เอาว่าแล้ววัตถุมงคลที่เสกข้ามชาติไม่ว่าจะเป็นทิเบตไม่ว่าจะเป็นศรีลังกา
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นจีน
อืม
นิมนต์หลวงพ่ออุตตมะเรื่องพิธีหมด
อืมไม่ธรรมดาไม่บอกกัน
อ้าว นะครับรายการสุดท้ายวันนี้ผมคิดว่าแฟนเพจผมคงถูกใจเพราะไม่มีที่อันนี้เส้นใหญ่นะครับกด9กดหัวใจมาให้ก่อนเลยคอมเมนต์เยอะๆ9เยอะๆผมจะอารมณ์ดี แต่ประคำงานี่ถือว่าเป็นทนสิทธิ์ อาถรรพ์ตามธรรมชาติ
ใช่
แต่ถ้าประคำ ผงยามีตะกรุด
อืมไปกลับ อืม
ตะกรุด2ดอกเนี่ยคือตะกรุดไปกลับ ไปแล้วจะได้กลับบ้านไม่ตาย ก็คนมอญหลวงพ่ออุตตมะเป็นคนขอพระราชทานที่ดินให้คนมอญมีที่อยู่นะ
ใช่
พระราชทานที่ดินจากในหลวงร.9 ให้คนมอญได้มีที่อยู่หลังคาเรือนละ300ตารางวามั้ย สวัสดีครับบางตาวันนี้ก่อยเลยไม่มีไลฟ์สด ต้องบอกนะครับทีมงาน CK Media คุณจะไลฟ์สดอะไรก็แล้วแต่ช่างภาพคนนี้ทีมงานนี้อันดับหนึ่งจริงๆนะครับอ้าว เนี่ยเพราะว่าสนามฟุตบอลผมก็ใช้เขาไลฟ์สดอยู่คุณไปย้อนดูไลฟ์สดได้สุดยอดผมไม่รู้มีกี่เส้น ประคำผงยาจุ่มลักที่มีตะกรุดไปกลับนะครับเส้นละ 1,000 อันนี้เส้นละ 1,500 บาทเท่านั้นครับ 1,500 กับ 1,000 นะถ้าเป็นยุคต้นเนี่ยจะเป็นได้แบบเนี้ยคือสมัยก่อนเป็นได้ที่คุณถักแห
ใช่ครับ
ที่คุณ
เล่นว่าวอ่า
เล่นว่าวอ่ะ เนี่ยคือได้แบบนี้ นะครับอันนี้มีน้อยนะครับเป็นผงยา999อ้าว 1,500คือจริงๆอ่ะพอเป็นมาคำงาใครก็อยากได้หมดแหละ
ใช่ครับอ่า
นะอันนี้ 1,500 ส่วนอันนี้1,000 เดียว ครับ พี่บอลปิด 1,004 เส้น อ่ะ โอเคก็น่าจะหมดแล้วแหละอันนี้ครับ นะส่วน 1,500 บาทครับ อันนี้เป็นเส้นใหญ่นะ เส้นที่เอามาให้วัดเขาสะพายแรงเส้นเล็ก
ใช่
เล็กกว่านี้เยอะอันนี้เส้นใหญ่เลย โอ้พี่ว่าอ้าวโอเคเรียบร้อยนะครับตรงนี้ ไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่าก็ติดต่อไปภาวนาให้พอเรียบร้อยนะครับผมอ้าว นะฮะ แต่ก็ผมชอบพี่โชคชัยนะเขาติด เอางี้นะพี่ผิดหวังในตัวผมอะแอดมินบล็อกทีนะ เพราะว่าเขาจะได้ไม่ต้องเข้ามาผิดหวังไง <laughs> นะพี่จะได้นะไปติดตามคือเวลากดเข้าไลฟ์ผมไม่ได้เนี่ยพี่จะได้ไปติดตามคนที่พี่ชอบไงที่พี่ไม่ผิดหวังนะครับ อ้าวมาขำๆ เนี่ยฮะ ชอบ นี่ไงนี่ นะครับตอนนี้ใครมีเหรียญแบบนี้บล็อกที่ผมเก็บมีคนบอกนะโอ้โหบล็อกนี้เก็บได้เยอะแล้วไม่ใช่บล็อกนี้เลยสักที เนี่ยตอนนี้ถ้าใครมีนะผมขึ้นราคาให้เพราะว่าประกาศซื้อเหรียญละ 40,000 ตั้งแต่ตอนมีประเด็นเนี่ยไม่เคยได้ซื้อเลยผมเพิ่มให้เป็นเหรียญละ 80,000 แล้วกัน เนี่ยฉะนั้นน่ะผมบอกนะครับใครที่บอกว่าเหรียญบล็อกนี้เก๊อะ คุณไม่มีประโยชน์นะเพราะเขาไม่ซื้อคุณไม่ได้ตังค์ แต่ใครที่มีเหรียญบล็อกนี้เอามาขายผมได้ตังค์นะ
นั่นน่ะสิ
นี่ผมทำประโยชน์แล้วคนที่เขาเรียกอะไรนะ เป็นพิษเพราะเศรษฐกิจ ไปหาเหรียญบล็อกนี้มาขายผมได้ตังค์ไปใช้แบ่งเบาภาระครอบครัวดีกว่า คุณไม่แปลกใจเหรอครับ4 ปีแล้วทำไมเหรียญเก๊หามาขายผมไม่ได้อะถ้ามันเก๊นะป่านี้มีคนหามาขายผมจนผมอะล้มจมไปแล้วเอาโถเหรียญละ 40,000 เนี่ยนะถ้าเก๊นี่100 เหรียญเท่าไหร่4 ล้านนะ ถูกไหม เนี่ยแล้วก็ตอนเนี้ย 40,000 เนี่ยหามา4 ปีไม่ได้ขึ้นให้เป็น 80,000 แบ่งผมดีกว่าครับเอาง่ายๆเหรียญนี้มีคนเอาเบนซ์มาขอแลกผมด้วย นะครับ แล้วเหรียญนี้ผมบอกเลยนะ มีอยู่อีกเหรียญหนึ่งนะผมขอซื้อแต่แกคงไม่ขาย เฮียติวัดไซ เฮียติวัดไซมีเหรียญนี้นะ และเฮียติวัดไซบอกอะไรกูไม่ขายเพราะกูก็คิดว่ามันแท้ไง <laughs> นะใครไปบุกเหรียญเฮียติวัดไซมาขายผมได้นะผมซื้อให้ 90,000 แล้วกันนี่ให้ค่าตามอีก 10,000 ผมรอนานแล้วนะครับ นะอาจารย์ให้ผมเก่งขึ้นครับคุณโชคชัยนะฮะ แต่ที่แน่ๆแอดมินฝากบล็อกด้วยนะเขาจะได้นะคือผมอะเขาเรียกอะไรนะ ถามว่าคุณมีความสำคัญต่อชีวิตผมเนี่ยไม่มีความสำคัญเลยแล้วก็มิควรที่จะได้ นะสิ่งที่ผมมอบให้ด้วย นายพี่จอร์จคิงเนี่ยตอนนี้ผมขึ้นราคาให้เป็น 80,000 แล้วนะเท่าตัว
ใช่
ถามว่าถ้าเหรียญเก๊เนี่ยใครดูเก๊จะไปสนใจอะไรอะไม่ได้ตังค์อะเจอเหรียญนี้มาขายผมดีแล้วคนที่ส่งเหรียญบอกว่าเป็นอ้างว่าเป็นบล็อกเนี้ยมาตาม inbox นู่นนี่นะไม่เคยใช่เลย ทำไมเหรียญบล็อกนี้จึงคมชัดกว่าและเหมือนกว่าเหรียญบล็อกที่เล่นกันอยู่หลายๆล้าน คุณไม่แปลกใจเหรอ คุณไม่แปลกใจเหรอ นะครับ แล้วคุณสิ่งที่คุณน่าแปลกใจมากกว่าคืออะไรรู้ไหมฮะ ผมอยากให้กลับไปถามคนที่บอกว่าเหรียญนี้เก๊อะว่าทุกวันนี้กล้าตอบว่าเก๊ไหมดีกว่า นะครับอ่ะโอเค ใช่พี่จอยจริงลูกค้าเฮียตีด้วยถามเฮียตีดิว่าเหรียญเนี้ยเฮียตีขายไหมเนี่ยผมนะถ้าขายผมมีราคาให้90,000นะครับ เฮียตีนี่เขาเรียกว่าถ้าพูดถึงว่าเซียนพระในตำนานนะ ที่ถามว่าใครนะเก่งรอบด้านนะ เฮียตีวัดไซนะ เฮียตีวัดไซเนี่ยรู้ดินชินผง เล่นได้ทุกอย่าง สมัยก่อนอ่ะบางคนน่ะถ้าเป็นเซียนเหรียญเล่นเหรียญอย่างเดียว บางคนเป็นเซียนผงเล่นผงอย่างเดียว แต่เฮียตีวัดไซเนี่ยถือว่าตอนนั้นนะถือว่าเป็นยอดมนุษย์ในท่าพระจันทร์ คือเล่นได้ทุกอย่างดินชินผง นะครับ นะฮะโอ้โหนะฮะพระเนี่ยช่วยเอามาคืนผมหน่อยนะไอ้ผมคืนอ่ะคืนผมเนี่ย42 ล้านเนี่ยนะครับขอบคุณที่เอามาคืนเพราะตอนนี้ผมขายไปจนผมมีพระขนาดเนี้ยคุณเห็นไหม จนผมมีตลาดพระจนผมมีสนามบอลน่ะ นะครับ แต่มันเจ็บตรงที่เขาลองคืนเรา42 ล้านได้ไงเขาก็เลยลองคืน60 ล้านบ้างไง หักเขา30% ยังไม่รู้ว่าคืนตังค์เขาหมดหรือยังเลย อันนี้เป็นเรื่องขำๆนะครับ อันนี้เป็นเรื่องขำๆนะเขาคืนมีเจ้าหนึ่งคืนผมอะ13 ล้าน13 ล้านนะ หลายเจ้าตอนนั้นนะครับผมก็คืนไปหมดแล้ว42 ล้านแต่เขาคืนผม13 ล้านแต่เขาคืนอีกเจ้าหนึ่ง60 ล้าน นะครับผมไม่หักเลยแม้แต่บาทเดียวนะแต่นั้นหัก30ยังไม่รู้คืนหมดหรือยังเลย นะครับ อ้าวนะ มาเถอะนะครับนะก็หามาขายผมได้เนี่ยก็ถือว่าคุณก็ได้ตังค์ไงอะไรที่คนเขาดูเก๊อะคุณจะไปสนใจทำไมอะถ้าใครบอกว่าสภาวะเศรษฐกิจยิ่งแย่เนี่ยคุณหาเหรียญบล็อกนี้มาขายผมคุณได้ตังค์ถือว่าผมช่วยสังคมด้วยนะ ครับถือว่าผมช่วยสังคมด้วยนะ
ใช่
ใครอยากได้ตังค์นะผ่อนบ้านผ่อนรถหลายๆหมื่นเนี่ยตัวคุณเองก็เหมือนกันนะไปหาเหรียญบล็อกนี้มาขายผมถ้าหามาได้เนี่ยถูกป่ะผมประกาศรับซื้อคุณได้ตังค์ด้วยนะ
ใช่
อย่ามีแต่คำพูดดิมีเหรียญมาคุยกันดีกว่า ถ้ามีเหรียญมาคุยกันเนี่ยนะครับ คุณก็จะได้สบายใจด้วยได้ตังค์ด้วย เนี่ยโอ้แต่ขี้เกียจพูดแล้วมันเก่าไปแล้ว มันเก่าขนาดว่า4 ปีเนี่ย จนคนเขารู้หมดแล้วเพราะอะไร <laughs> นะฮะเอาง่ายๆนะเซียนที่บอกว่าเก๊ทุกวันนี้นะ คลิปที่ค้างไว้อะมันจะเป็นยาพิษกลับไปทำร้ายตัวเขาเองนะผมจะบอกให้ ธรรมดา นะครับ ก็นะฮะเป็นเรื่องปกติครับแต่ผมก็รับตอบคำถามทุกคนเพราะว่าพอเราไม่ได้หวัง อะไรมากมายนะครับเราอยากทำให้คนดูพระเป็นเพราะทางเดียวอะที่จะทำให้วงการพระมาอยู่ได้คือคนต้องดูพระเป็นเท่านั้นนะครับผมจะบอกให้ นะครับเพราะทุกวันนี้คนจะเข็ดกับการเสียเงินแล้วไม่ได้ตามโฆษณาชวนเชื่อ นะผมจะบอกให้นะฮะทางเดียวนะครับก็คือทำให้คนดูพระเป็นนะครับก็ถึงบอกไงว่าเวลาดูพระ นะครับ เขาเลยนะ ให้ใช้ประชามติ
อืม
ผมถามจริงๆอ่ะ เวลาคุณไปรักษาไปหาหมอเก่งๆอ่ะคุณใช้ประชามติไหม ถ้าใช้ประชามติตัดสินพระแท้เกได้นะผมไปจ้างเนี่ยครับลงแรงงานต่างด้าวมายกมือหมดเลย <laughs> ถูกไหมคือพระเครื่องเนี่ยผมบอกสมัยก่อนนะคนดูเก๊20 คน
อืม
ถ้าเซียนตัวจริงคนเดียวมาดูแล้วซื้อไป
อืม
เขาจะรู้ทันทีว่าเหรียญนี้แท้ แล้วเขาก็จะไปนั่งซุบซิบกันว่าเฮ้ย เขาก็จะไปนั่ง เนี่ย
คนที่มาบ่นในไลฟ์เราพี่ดูสภาพหนังหน้าเลยพี่
ทำไมอ่ะ
คุณทันไบเล่พี่
อ๋อนะอ๋อ
จะให้เขาดูโปรไฟล์หน่อยคุณทันไบเล่
โอเค อ๋อไอ้ครับอ๋อ
ให้ดูโปรไฟล์คุณทันไบเล่ดู
โอเคโอ้ยนี่โคตรเซียนในตำนาน
โคเซียนานดูหนังหน้าเลยครับพี่
ท่านแบบโคตรเซียนในตำนาน
โคเซีย
อย่างเงี้ยต้องเล่นพระมาไม่ต่ำกว่า40 ปี
โอ
ใช่พี่ดูหน้าเลย้
ดึง
อ้าวจริงๆเนี่ยต้องเล่นพระมาไม่ต่ำกว่า40 ปีจริงๆ
คุณโตมันหน้าม่วงเลย
ดึง
เขาต้องเล่นพระมาไม่ต่ำกว่า40 ปีเชื่อผมดิ
ทันไบเล่
นะครับ
น้องที่
เฮ้ยนี่ต้องเซียนในตำนานเนี่ยจริงต้องเล่นพระไม่ต่ำกว่า40 ปีผมบอกเลยนะครับ นี่ นะ ช่วยเหลือสังคมพระเครื่องด้วย นะครับโดยการที่ ไปหามาแล้วมาแลกตังค์ นะครับอย่างน้อยๆเนี่ยหาตังค์ซื้อมอไซค์ได้คันเลยนะ
อืม
80,000นี้ซื้อมอไซค์ได้คันเลยนะ
อืม
ผมจะบอกให้ นะครับ อ๋อเล่นพระใช่45 ปีผมแน่นอนเนี่ยง่ายๆนะ เล่นพระอย่างต่ำ45 ปีเนี่ยเซียนพระผมบอกเลย
ใช่
สุดยอดนะครับ แต่บางทีถ้าบัตรประชาชนเกิดมาไม่ถึง15นี่คือหลอกตัวเองได้เหมือนกัน <laughs> นะครับอ่ะโอเคขอบคุณครับคุณทันนะครับขอบคุณที่เข้ามาดูอะไรแล้วทำให้คุณไม่สบายใจได้ นะครับขอบคุณนะที่เข้ามารับชมข้อมูลนะแล้วก็นะครับทำให้ตัวเองไม่สบายใจได้นะครับ ขนขึ้นยัง ขนนี่คือขนอะไรอะ เขาหมายถึงขนอะไรขนขึ้นยังมีนะสมัยก่อนเนี่ย แต่ถ้าเด็กที่รู้ถ้าเด็กเมืองกาญจะรู้
ใช่ ว่า
เด็กเมืองกาญเนี่ยคือมันจะมีเขาจะเผาอ้อย
อืม
แล้วก็จะมีเขม่าอ้อยมา
อ่าใช่
บางทีอ่ะไปยืนฉี่อ่ะแล้วเขม่าอ้อยมาติดตกใจนึกว่าขึ้นแล้ว <laughs> นึกว่าขนขึ้นแล้วใช่ขนหรือเปล่าแบบนี้หรือเปล่า
มันอ่อนๆนะมันลอยมา
มาลอยมาไงแล้วไปฉี่ไง
แล้วก็ร่วง ใช่
แล้วขนมาติดดำๆไงตกใจอันนี้ใช่หรือเปล่าเดี๋ยวเขาเรียกว่าขนหรือเปล่าไม่เอาไม่ขำ นะครับ นะฮะ โปรไฟล์ยังปลอมธรรมดาครับทุกวันนี้นะก็คือธรรมดาเนี่ย อ้าวไม่เป็นไรครับถือว่าเป็นสีสันขำๆสนุกสนานกันไม่ต้องไปซีเรียสพ่อแม่พี่น้อง นะครับยินดีครับยินดีที่เข้ามานะครับ อุตส่าห์เสียสละอินเทอร์เน็ตเข้ามารับชมนะครับขอบคุณด้วย อาจารย์ครับหนังสืออีกนานไหมผมจะเร่งให้ทันสิ้นปีอะไรที่ผมทำออกมาต้องดีที่สุดครับพี่แอน แล้วผมบอกเลยว่า หนังสือเล่มนี้ ต้องออกมาพร้อมๆกับเพื่อนๆดูพาร์ทเป็นแล้วดราม่ามันจะน้อย มันจะมีคนน่ะที่ นะครับที่ สามารถ ให้คอมเมนต์ ถ่วงดุลนะถ่วงดุลเกี่ยวกับความจริงกับมโนได้นะครับ โอเคนะครับไม่เป็นไรใช่ครับก็พี่จะเอารูปตอนไหนมาลงผมก็ไม่ได้ว่า พี่จะเอารูปตอนเด็กตอนอะไรผมก็ไม่ได้ว่าอะไรเลยก็ผมก็บอกว่า ผมก็บอกแค่ว่าถ้าบัตรประชาชนพี่ไม่ใช่45เนี่ยนะครับ นะถ้ามันใช่จริงคือคุณจะเอารูปตอนไหนมาลงอ่ะผมบอกอะไรครับมันไม่ได้ทำให้ผมรวยขึ้นหรือจนลง นะครับไม่มีอะไรหรอกครับเราก็คุยกันไงพี่เข้ามาคุยกับผมผมก็คุยด้วยไงครับไม่ต้องไปซีเรียสอ้าวนี่ ส่วนอันนี้ น่าสนใจ นี่อันนี้น่าสนใจ นะครับ อันนี้เป็นผมชอบมากนะวัดสาลีโขอ่ะ
อืม
พระอาจารย์สมภพอ่ะ เนี่ยแล้วเหรียญเนี้ยเสกในถ้ำที่เมืองกาญด้วย
อืม
แล้วผมอยากรู้ว่าถ้ำนั้นคือถ้ำอะไร
นั่นแหละ
ใช่ทำคุณแผนปะ
เนี่ยนะครับพระอาจารย์สมภพเนี่ยเป็นผู้ที่สร้างเหรียญ เข้าทรงนะเป็นผู้ที่สร้างเหรียญปู่เผือกสาลีโขที่แพงๆ สมเด็จปี85มี แต่ไม่ได้ขายถูกแล้วไปหาเก็บกันนะครับก็คือดูสมเด็จอินโดจีนน่ะให้เนื้อ แบบเนี้ยแล้วก็ไปหาเก็บกันนะครับไปหามาได้อยากได้ตังค์มาให้ผมก็ขายผมได้ นะครับหรือไปหาเก็บกันนะอันนี้เป็นพระที่ทำจากผงที่สมเด็จโตท่านเสกไว้เลย นะครับนี่เนี่ยอันนี้น่าสนใจนะครับเหรียญอาจารย์สมภพ นี่และพระอาจารย์สมภพเนี่ยทำไมเขาเรียกหลวงพ่อสาลีโข หลวงพ่อสาลีโขเนี่ยเขาไม่ได้เรียกปู่เผือกนะปู่เผือกเรียกปู่เผือกวัดสาลีโข แต่ทำไมเขาเรียกพระอาจารย์สมภพว่าหลวงพ่อสาลีโข ผมว่าประวัติของพระอาจารย์สมภพ น่าสนใจ น่าสนใจนะครับเนี่ยอันนี้คือโขพอได้มา คุณมีเหรียญวัดสาลีโขมาขายผมจะเป็นของหลวงพ่ออะไรก็แล้วแต่ผมซื้อหมด ไม่ว่าจะเป็นเหรียญมีเขี้ยวไม่มีเขี้ยวเหรียญไม่มีเขี้ยวก็แท้ นะถ้าเก๊มันถอดมาต้องมีเขี้ยว นะครับ อ้าวนะฮะฉะนั้นอันนี้ นะครับ ลมร้อนครับเนี่ยหยิบมาจะเห็นเลยเนี่ยสะท้อนลมร้อนลมตีหนึ่งกว่าเป็นลมร้อนลมร้อนคืออะไรน้ำยาลมดำสมัยก่อนต้องต้ม
ใช่ตรง
วิธีการทำลมดำสมัยก่อนคือน้ำยาลมดำต้องต้ม เหมือนย้อมผ้าต้องต้มไหม
ตรง
นะฮะต้มเสร็จเนี่ยนะครับคุณลองเอาช้อนปกติเนี่ยไปจุ่มในน้ำอุณหภูมิปกติน้ำจะติดช้อน แต่ถ้าคุณเอาช้อนปกติไปจุ่มในน้ำร้อนยกขึ้นมามันจะแห้งและเป็นฝ้า
อ่าใช่
ฉะนั้นน้ำยาลมดำสมัยก่อนเขาต้ม พอต้มเสร็จเนี่ยพอเอาเหรียญแกว่งขึ้นมาแล้วต้องเอาไปสาดใส่ขี้เลื่อย
อืม
ขี้เลื่อยเนี่ยมันจะดูดความชื้นไง
อ่า
ทำให้เหรียญเนี่ยสวย
อืม
แต่เราไม่มีขี้เลื่อยสมัยก่อนตังเปียกน้ำอยู่ในกระเป๋าตกน้ำแม่ไปใส่โอ่งข้าวสาร
อ่า
เพราะข้าวสารมันจะดูดน้ำออกไปเหมือนกันครับขี้เลื่อยเนี่ยก็ดูดน้ำฉะนั้นวิธีการทำลมดำสมัยก่อนคือนะครับน้ำยาลมดำต้องต้ม แล้วก็เอายกขึ้นมาแล้วก็สาดลงขี้เลื่อยแล้วก็คลุกคลุกคลุกเหรียญก็จะลมดำสวยงามซึ่งลมร้อนเนี่ยคุณจะเห็นเลยเนี่ย เห็นไหมขึ้นเป็นลุ้งเป็นพลาย ถ้าเป็นลมสมัยนี้คือน้ำยาลมดำไม่ต้องต้ม นะครับก็คือละลายน้ำยาลมดำเสร็จเอาเหรียญเนี่ยลงไปแกว่งแต่แบบเนี้ยแกว่งทีเดียวมันจะไม่ติดแกว่งทีนึงยกขึ้นมาจะติดหน่อยนึงก็ไปแกว่งใหม่เขย่ายกขึ้นมาเขย่า3 ครั้งขึ้นไป
มีกระดาษ
น้ำยาลมดำถึงจะติดสม่ำเสมอ ฉะนั้นถ้าเขาเรียกว่าผิวแท้พระแท้ ช้อนจุ่มน้ำร้อนฆ่าเชื้อนะเขาเรียกว่าผิวแท้พระแท้ซึ่งผมมามีเหรียญหนึ่งผมเก็บไว้นานแล้ว นะเหรียญหลวงพ่อสาลีโขเนี่ยเหรียญที่ผมได้มาเนี่ยที่ผมเก็บไว้เนี่ยเป็นเหรียญอยู่ในซองเดิมๆมีใบฝอยแล้วก็มีดอกไม้เนี่ยเขาใช้โปรยเวลาเสกเสร็จ
อืม
เวลาพุทธาภิเษกเสร็จใช่ไหมเขาจะโรยดอกไม้ ฉะนั้นอันเนี้ยคือเขาเก็บมาพร้อมกับดอกไม้ในพิธีแล้วก็ใส่ซองสีแล้วก็มีใบฝอย นะครับฉะนั้นอันเนี้ย คือสิ่งที่ชัดเจนที่สุด มากกว่าสายตรงมากกว่าคนที่บอกว่าเป็นแอดมินเพจ นะครับอันนี้ผมเก็บไว้ยังไม่ได้แกะออกมาดู นะเอาไว้จะใช้เมื่อไหร่หรือมีประเด็นเมื่อไหร่ค่อยแกะอันนี้ออกมาผมมีหนังสือของวัดสาลีโขด้วย นะครับ พระบูชาหลวงปู่เพิงสาลีโขผมก็มี นะอ่ะโอเคฉะนั้นวันนี้แบ่ง เหรียญนี้ เอาเหรียญละ แบ่งให้3เหรียญดีกว่าเอาเหรียญละ 2,000 เหรียญละ 2,000 บาท มีถูกไปหรือเปล่าเนี่ย เป็นโรคจิตพักนี้ขายพระถูก เอา 2,000 มีให้3เหรียญเกินเหรียญที่3 2,500 จริงๆนะผมว่าเนี่ย ก็เอาว่าเหรียญเนี่ยที่คุณเล่นกันเป็นแสนหลายๆแสนนะก็เนี่ยหลวงพ่อเนี่ยเสก
ใช่
เดิมพันกันไหมว่าเกิน
เกินนี่ยังไงก็เกิน
ยังไงก็เกิน
มา
แอดมินเหนื่อยหน่อยนะอยู่กับฉัน นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11เหรียญ เหรียญอาจารย์สมภพคือทันท่านเสกพี่อันนี้ปี14อันนี้ปี14นะครับนี่ปี14นะครับคือต้องบอกครับว่าท่านเป็นคน ทำพิธี สร้างเหรียญเนี่ย นะครับเอาโอเคผมปิดแล้วครับวันนี้ผมปิดไลฟ์แล้วไม่งั้นเดี๋ยวแอดมินผมจะนะเหนื่อยเอาสำหรับวันนี้ลากันด้วยเหรียญนี้นะครับแล้วเดี๋ยวนะพรุ่งนี้ผมเอาหนังสือท่านมาอ่านให้ฟังดีกว่า นี่นะดูการแกะบล็อกสวยไหม เขาบอกว่าเหรียญนั้นเสกในถ้ำ ที่เมืองกาญเดี๋ยวต้องไปดูถ้ำอะไรสำหรับวันนี้ผมโอ๊ตบางแพ ผมมีเหรียญนั่งสิงห์หนึ่งเหรียญขอประวัติหน่อยครับ เดี๋ยวผมเปิดหนังสือให้นะครับสำหรับวันนี้ผมโอ๊ตบางแพกราบลาแฟนเพจทุกท่านไปก่อน พิธีจักรพรรดิใช่ไหม เดี๋ยวขออ่านหนังสือก่อนไม่รู้ว่าตอบได้ไหมผมจะตอบเฉพาะสิ่งที่ผมรู้เท่านั้นแต่ผมรู้ว่าหลวงพ่อไม่ธรรมดาแน่นอนสำหรับวันนี้ผมโอ๊ตบางแพกราบลาแฟนเพจทุกท่านไปก่อนฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกท่านครับผม